ประมวลภาพกิจกรรมภายในโรงเรียน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่ง ด้านกิจกรรมนักเรียน กิจกรรมเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา โดยมี นางกาญจนาโสนิกร ผู้อำนวยการโรงเรียนร่วมจิตประสาท เป็นประธานในพิธี มีการจัดพิธีอัญเชิญพานพุ่ม เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพหน้าพระฉายาลักษณ์ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดกิจกรรมเลือกตั้งประธานและสภานักเรียน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมประชาธิปไตย เพื่อฝึกให้นักเรียนได้มีโอกาสแสดงถึงการใช้ชีวิตตามวิถีทางประชาธิปไตยที่มุ่งเน้นให้เด็กคิดเป็นทำเป็น รู้จักใช้สิทธิและหน้าที่ของตนเอง มีความรับผิดชอบ มีการเลือกตั้งผู้นำ กฎระเบียบข้อบังคับ เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติร่วมกันในโรงเรียน กิจกรรมวันอีดิลอัฎฮาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางกาญจนาโสนิกร ผู้อำนวยการโรงเรียนร่วมจิตประสาท ร่วมกิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ซึ่งโรงเรียนร่วมจิตประสาทได้จัดกิจกรรมขึ้น เพื่อสร้างความตระหนักให้กับนักเรียนและเยาวชนให้ห่างไกลยาเสพติด และประกาศเจตนารมณ์ในการต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดพิธีคารวครู ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้นักเรียนระลึกถึงพระคุณครูผู้ให้การอบรมสั่งสอนประสิทธิ์ประสาท ให้ความรักและเมตตาต่อศิษย์ด้วยความหวังดี วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนร่วมจิตประสาท ได้จัดพิธีการมอบปลอกแขนให้แก่คณะกรรมการสภานักเรียน รวมไปถึงหัวหน้าห้องเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โดยนางกาญจนาโสนิกร ผู้อำนวยการโรงเรียนร่วมจิตประสาท เป็นผู้มอบปลอกแขนให้กับนักเรียน วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดกิจกรรมพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาและพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนร่วมจิตประสาท ได้จัดกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ โดยมีนางกาญจนาโสนิกร ผู้อำนวยการโรงเรียนร่วมจิตประสาท เป็นประธานในพิธี ซึ่งกิจกรรมประกอบด้วยการแสดงความสามารถของนักเรียนด้านต่างๆ เช่น การแสดงละคร การประกวดวาดภาพระบายสีและอื่นๆ โดยวันภาษาไทยแห่งชาติตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปี เพื่อกระตุ้นและปลุกจิตสำนึกให้คนไทยทั้งชาติได้ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของภาษาไทย ตลอดจนร่วมมือกันทำนุบำรุง ส่งเสริม และอนุรักษ์ภาษาไทยให้คงอยู่คู่ชาติไทยตลอดไป วันศุกร์ที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนร่วมจิตประสาทได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบสอง พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนร่วมจิตประสาทได้จัดกิจกรรม วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีการจัดกิจกรรม การประกวดวาดภาพระบายสี การประกวดชุดรีไซเคิล และแสดงการทดลองทางวิทยาศาสตร์ โดยมีนางกาญจนาโสนิกร ผู้อำนวยการโรงเรียนร่วมจิตประสาท เป็นประธานกล่าวเปิดงาน วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดกิจกรรมทัศนศึกษา ให้แก่นักเรียนโรงเรียนร่วมจิตประสาทระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ไปทัศนศึกษา ณ สวนสัตว์ สรายูเฟไลออนพาร์ค ศรีอยุธยาไลออน ปาร์คแลนด์ วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ และร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์ด้วยการทำความสะอาดภายในบริเวณโรงเรียนและรอบโรงเรียน วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมทำความสะอาด ณ บริเวณมัสยิดประชาสัมพันธ์ เพื่อปลูกฝังและส่งเสริมนิสัยให้นักเรียนมีจิตสำนึกที่ดีในการรักษาความสะอาด อีกทั้งยังเป็นการสร้างบรรยากาศที่ดี และเป็นการส่งเสริมการทำงานเป็นทีมให้กับนักเรียน นักเรียนที่นับถือศาสนาอิสลามโรงเรียนร่วมจิตประสาท พร้อมด้วยผู้อำนวยการและครูที่นับถือศาสนาอิสลามร่วมละหมาดวันศุกร์ทุกสัปดาห์ณ มัสยิดประชาสัมพันธ์ นางกาญจนาโสนิกร ผู้อำนวยการโรงเรียนร่วมจิตประสาท ได้มอบถุงปันสุขให้กับนักเรียนมุสลิมที่ถือศีลอดในช่วงเดือนรอมฎอน เพื่อนำไปละศีลอดในช่วงตะวันตกดิน เป็นประเพณีของชาวมุสลิม สอง ด้านอาคารสถานที่และภูมิทัศน์ วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทหารจากกองพันทหารม้าที่ ยี่สิบสาม กรมทหารม้าที่ ห้า รักษาพระองค์ จังหวัดสระบุรี เดินทางมาถึงโรงเรียนร่วมจิตประสาท เพื่อพัฒนาซ่อมแซมและปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียน วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลบึงขอไห ที่ให้ความอนุเคราะห์รถกระเช้าและบุคลากร ตัดต้นไม้สูงบริเวณบ้านพักครูและหน้าโรงเรียน เพื่อความปลอดภัยของครูและนักเรียนจากพายุในช่วงฤดูฝน รักษาความสะอาดสุขภัณฑ์โถส้วม โถปัสสาวะ อ่างล้างมือ และที่อาบน้ำละหมาด ปรับปรุงแปลงเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน สาม บรรยากาศในการจัดการเรียนการสอน
ดูด้านข้างนะคะ นี่คือแปลงเกษตรของโรงเรียนร่วมจิตประสาทนะคะ ส่วนฝั่งด้านนี้ก็คือห้องประชุมของเรานะคะ และตอนนี้นะคะทุกทุกท่านกำลังจะได้เดินผ่านบ่อปลานะคะ บ่อปลาหางนกยูงนะคะ ซึ่งเราเลี้ยงไว้ให้นักเรียนได้ดูพัฒนาการของการเติบโตของปลาเล็กปลาน้อยของเรานะคะ และในระหว่างทางเราจะได้เจอกับ รางวัลแห่งความภาคภูมิใจนะคะที่โรงเรียนของเรา ที่โรงเรียนของเรานะคะ ได้แสดงนะคะจัดแสดงผลงานและบางคนได้รางวัลเป็นที่น่าชื่นชมนะคะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ ซึ่งเด็กๆเนี่ยก็ได้มาเล่นกันในทุกๆวัน
ในกลุ่มโดยคุณจะมีบัตรนะคะ ให้ทั้งหมดกี่กลุ่ม ให้ทั้งหมดกี่กลุ่มคะ ห้ากลุ่มถูกต้องค่ะอ่ะ เราจะเริ่มที่กลุ่มแรก เราจะเริ่มที่กลุ่มแรกก่อนนะคะ โอเค everyone are you ready? Are you ready? Clap your hand yes you know you clap your hand. อ่ะพร้อมแล้ว Number one. What color is it? Green apple. Okay, green apple. Next. Red fish and red bird. โอเค พยายามเข้ากวี Next. Red apple. No apple. No only apple. Next. Green one. Okay. And blue one and yellow fish and green bird. Okay, very good. Clap your hand for group one. Group one ใครได้คะแนน
สี่ รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ การแข่งขันทักษวิชาการในการประชุมวิชาการการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามแนวพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับภาคกลาง ในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนวัดชินวนาราม เจริญผลวิทยาเวช จังหวัดปทุมธานี ได้รับรางวัลชนะเลิศกิจกรรมวาดภาพระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองระดับภาคกลาง เด็กชายสมพร พสวัสดิ์ ครูผู้ฝึกสอน นางสาวสโรชามุนิคม ได้รับรางวัลชนะเลิศกิจกรรมการประกวดคัดลายมือระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกระดับภาคกลาง เด็กหญิงณกัญญา สันตุดาลัตน์ ครูผู้ฝึกสอน นางสาวภัทรทองนวล ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งกิจกรรมการวาดภาพระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามระดับภาคกลาง เด็กชายธีรพัฒน์ สะอาดครูผู้ฝึกสอน นางสาวออนอนงเหลื่อมล้ำ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองกิจกรรมการวาดภาพระดับภาคกลาง เด็กหญิงพอลล่า มีสุข ครูผู้ฝึกสอน นางสาวออนพันธ์ แพงป้อง ได้รับรางวัลชนะเลิศกิจกรรมการประกวดคัดเลือกแนวปฏิบัติที่ดีรายด้านนักเรียน ด้านโภชนาการ หนึ่งเด็กชายสมชาย บัวสวรรค์ สองเด็กหญิงเป็นมิกาทิสาจารย์ สามนางสาวพุทธ เอี่ยมสะอาด ครูผู้ฝึกซ้อม นางกาญจนาโสนิกร และนางสาวสุภาวดี คัมภีระ การแข่งขันทักษวิชาการนักเรียนในการประชุมวิชาการการพัฒนาเด็กและเยาวชน ในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับประเทศ ณ โรงแรมเอวาน่า บางนา กรุงเทพมหานคร ประกวดวาดภาพระบายสีชั้น ป สอง เด็กชายสมพร พสวัสดิ์ ครูผู้ฝึกสอน นางสาวสโรชามุนิคม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ประกวดคัดลายมือชั้น ป หก เด็กหญิงณกัญญา สันตุดาลัตน์ ครูผู้ฝึกสอน นางสาวภัทรทองนวล ได้รับรางวัลชมเชย ประกวดการนำเสนอผลงานนักเรียนตามคำนิยามภูมิปัญญา เก้า ด้าน หนึ่ง เด็กหญิงพุทธ เอี่ยมสะอาด สอง เด็กชายสมชาย บัวสวรรค์ สาม เด็กหญิงเป็นมิกาทิสาจารย์ ครูผู้ฝึกสอน หนึ่ง นางกาญจนาโสนิกร สอง นางสาวสุภาวดี คัมภีระ ได้รับรางวัลระดับประเทศ อันดับที่สี่
ได้รับรางวัลชนะเลิศ คลิปประกวดสุขาดีมีความสุข สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตสอง
สะอาดปลอดภัยใช้งานง่าย นักเรียนสุขใจเรียนรู้
สวัสดีค่ะ สุขาดีมีความสุข ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนร่วมจิตประสาท วันนี้พวกเราจะมารีวิวห้องน้ำแสนสุขของโรงเรียนร่วมจิตประสาท ตามนโยบายของสพฐประกอบด้วยห้าสอไปกันเลย
ใสใจก้าวไกล ห้องน้ำสดใสใจก้าวไกล
หนึ่งสอสะอาด ห้องน้ำของโรงเรียนเราสะอาดปราศจากคราบสกปรก ไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค พื้นห้องน้ำสะอาดปราศจากกลิ่นเหม็น สะอาดไหมคะ
สะอาดค่ะ
โรงเรียนไหมสบาย
สอง สอสะดวก มีห้องน้ำสำหรับนักเรียนชาย
ห้องน้ำชาย
และห้องน้ำหญิง มีการติดตั้งอ่างล้างมือ แปรงฟัน และที่อาบน้ำละหมาดพร้อมใช้งาน
สาม สอสบาย มีระบบน้ำประปา และไฟฟ้าส่องสว่าง เพียงพอและปลอดภัย
สี่สอสุขลักษณะ โรงเรียนของเรามีการดูแลรักษามาตรฐาน เพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้บริการ มีการแบ่งเขตพื้นที่รับผิดชอบ
สุขาดีมีความสุขนโยบาย
ห้า สอสวยงาม โรงเรียนของเราได้จัดสภาพแวดล้อมให้เรียบร้อย และสร้างความประทับใจต่อผู้ใช้บริการทุกคนค่ะ
สุขาดี
ห้องน้ำทางไหนครับ
เชิญทางนี้เลยค่ะ
สุขาดีมีความสุขทุกโรงเรียนสุขอนามัยดีป้องกันโรคภัยสมาธิ
ห้องน้ำสะอาดจัง
ห้องน้ำสดใสใจตาไฟ ห้องน้ำสวยงามน่าใช้น่ามอง สร้างบรรยากาศดีดีทุกโรงเรียน ปลูกฝังเด็กๆรักษาความสะอาด สุขาภิบาลดีดีทุกคน
สุขาดีมีความสุข
โรงเรียนไหมสบาย
ได้รับรางวัลคุณภาพดี การประกวดคลิป ติ๊กต็อก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หัวข้อจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ
ชื่อเด็กหญิงวิริยาสิริยามังค่ะ มาจากโรงเรียนร่วมจิตประสาทค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงความรู้ที่ได้จากสปรฐานที่หนึ่งได้รู้ถึงโครงการธนาคารอาหารชุมชน ตามพระราชดำริ ซึ่งสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเพื่อแสดงถึงความซื่อสัตย์สุจริตไม่คดโกงไม่เอาเปรียบผู้อื่น ฐานที่สองได้รู้ถึงพระราชประวัติของในหลวงรัชกาลที่สิบ พระมหากษัตริย์นักบิน กษัตริย์ไทยองค์แรกที่ได้ขับเครื่องบินได้ทั้งเครื่องบินรบและเครื่องบินโดยสาร
พระราชประวัติของในหลวงรัชกาลที่เก้า ว่าท่านได้มีความสามารถในด้านต่างๆ เช่น การประพันธ์ทำนองและเรียบเรียงเพลง และหลักการสำคัญของเกษตรทฤษฎีใหม่อีกด้วย
และได้เข้าเยี่ยมชมบ้านเศรษฐกิจพอเพียงจำลอง ซึ่งได้นำมาใช้จริงในโรงเรียนและครอบครัว เช่น การปลูกผักสวนครัว ไว้กินและไว้ขาย ทั้งนี้พวกเราขอขอบคุณสปรที่ให้ความรู้แก่พวกเรา ขอบคุณค่ะ
โรงเรียนร่วมจิตประสาท เป็นต้นแบบด้านสุขาภิบาลอาหาร ตามโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ห้า สัมพันธ์ชุมชน เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำโดย นางกาญจนาโสนิกร ผู้อำนวยการโรงเรียนร่วมจิตประสาท พร้อมด้วยคณะครู มอบข้าวสารจำนวน ห้า กระสอบ และจัดซุ้มถ่ายรูปให้กับงานน้ำชา มัสยิดประชาสัมพันธ์ ขอขอบคุณ ห้างหุ้นส่วนจำกัดบานาน่าอินเตอร์ฟู้ด ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์มอบกล้วยหอมทอง ให้กับนักเรียนโรงเรียนร่วมจิตประสาท ได้รับประทานทุกวันศุกร์ การเตรียมความพร้อม เปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะกรรมการการประเมินเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต สอง ได้เข้านิเทศติดตามและประเมินการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน โดยมีนางกาญจนา โสนิกร ผู้อำนวยการโรงเรียนร่วมจิตประสาท พร้อมด้วยคณะครูให้การต้อนรับ ผลการเข้ารับการประเมินเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนอยู่ในระดับพร้อมมาก
จากผลสำเร็จของการดำเนินงานทั้งสี่ฝ่าย ส่งผลให้ผู้ปกครองและชุมชนให้ความไว้วางใจ และทำให้จำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ขอขอบคุณทุกท่าน